สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอนอีกเช่นเคยที่ Channel Ford By Annie นะคะแอนที่ปรึกษาการขายอยู่บริษัท Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะ วันนี้มาพบกับแอนพิเศษอีกเช่นเคยแอนมาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆนะคะ ก็คือเจ้า Next-GenEverest ที่แปลงชุด Raptor รอบคัน ซึ่งกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าของ Raptor แท้ด้วย รายละเอียดรถคันนี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกัน แต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้นะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel Ford By Annie เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อไม่พลาดรีวิวคลิปต่อๆไปเนี่ย อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เราจะเจอกันในทุกๆคลิปเลยนะคะ รุ่นที่แอนนำมาวันนี้เป็นเจ้าตัว Next-GenEverest Titanium Plus ขับเคลื่อน 2 ล้อนะ สีดำคันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,724,000 บาทค่ะ ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งที่แอนได้ติดตั้งให้นะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกัน ปกติแล้วที่เรา รู้จักและเห็นกันทั่วๆไปก็คือตัว Titanium Plus เขาจะมาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นสีโครเมียมรอบคันนะคะ คันนี้เนี่ยได้เก็บงานหมดเลย รอบคันเช่นเดียวกันจะเก็บงานรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ นี่คือเจ้าตัวกระจังหน้า Ford Raptor นะ กระจังหน้าแท้นะคะ กล้องหน้าด้วยเช่นเดียวกันมีกิ๊บล็อกยึดมาบนตัวกระจังหน้าแบบนี้ แล้วก็ตัวกระจังหน้าแท้ยังไม่สามารถติดตั้งไฟ LED 3 จุดบนตัวกระจังหน้าได้นะ แบบนี้เลยรุ่นนี้มีกล้อง 360 องศารอบคันมาให้นะคะ ถัดมาชายกันชนด้านล่าง นี่คือชุดกันชนหน้า Raptor ถอดยกชุดเปลี่ยนชิ้นนะงานเนี่ยขึ้นโมคันต่อคันนะคะ part นี้จะใช้เวลาทำประมาณ 15 วันต้องแจ้งไว้ก่อนนะ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าทั้งหมด 4 จุดมาจากโรงงาน ซึ่งการเก็บงานนะคะเรียบเนียนมากๆเลย ชุด part ที่ลูกค้าเลือกทำสีเนี่ยจะเป็นสีตัวรถก็คือสีดำเงาตัดสีดำด้าน แคลงด้านล่างนะคะ ก็เป็นสีดำด้านด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อทำให้ด้านหน้ารถคันนี้ดูมีมิติมากขึ้นนะ เหลี่ยมสันนะคะ คมทุกอย่างเลย มีเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนน ตรงนี้เบรกอัตโนมัตินะคะ ยังสามารถใช้งานได้ปกติรวมถึงห่วงลากจูงคู่หน้าด้านล่างด้วย ชุด part ที่เราปั๊มโมขึ้นมาใหม่อะค่ะ เขาจะเว้นเอาไว้ให้เราใช้ลากจูงได้จริงๆ fog lamp ด้านหน้านะคะ ก็ตัดกรอบคมพอดีนะ แบบนี้เลย ถัดมานะคะ ไฟหน้ารุ่นนี้ให้มาเป็นไฟหน้า LED รูปทรงสี่แคมค่ะ โดดเด่นมากๆเลย จะ ติดตลอดเวลานะคะ เป็นไฟ daytime เนาะ แล้วก็ด้านในจะเป็นโคม multi-reflector ให้ลำแสงสีขาวด้วยด้านข้าง นี่คือชุดคิ้วล้อของตัว Raptor นะคะ แต่ว่าคิ้วล้อกับชุดกันชนจะไม่ใช่ part แท้นะ สังเกตว่าเขาจะมีมิตินะคะ มีลูกเล่นตรงนี้เพื่อทำให้คิ้วงานเนี่ย ดูมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ รับกับตัว body รถทำให้ตัว body รถเนี่ยไม่ดูทื่อจนเกินไป ไฮไลท์ของคันนี้ก็คือลูกค้าเลือกใส่ล้อเวกนะคะ ขนาด 20 นิ้ว ล้อเนี่ยจะเป็นสีดำเงา จับคู่มาพร้อมกับยางโตโยไทนะคะ เป็นยาง all terrain ซีรีส์ยางคันนี้จะเป็นยาง oversize นะ ซีรีส์จะอยู่ที่ 275 นะคะ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 60 แบบนี้เลย หล่อดุดันมากๆเลยนะคะ ขนาดรอบวง 20 นิ้วเท่าของเดิม แต่ว่าพอเราจับใส่ยาง oversize เปลี่ยนล้อนะคะ มันก็ทำให้ตัวรถเราเนี่ย ซุ้มของตัวรถเราเนี่ยค่ะ ดูไม่เหลือ gap เยอะ ดูเต็มซุ้มมากขึ้น ทำให้ดูดุดันลงตัวมากขึ้นด้วย แล้วก็เอเวอเรสต์ทุกรุ่นนะ เขาให้ระบบรักษาความปลอดภัยก็คือให้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยจานเบรกก็มีขนาดใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo แล้วก็รุ่นนี้นะมีเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางนะคะ เวลาที่แอนจะเปลี่ยนล้อให้แอนก็ต้องนำเซ็นเซอร์ค่ะ ออกจากล้อเดิมแล้วก็มาใส่ให้กับล้อใหม่ของลูกค้าด้วย กระจกมองข้าง ที่เห็นเนี่ยค่ะ นี่คืองาน wrap สติกเกอร์หมดเลยนะ เป็นสีดำด้านนะคะ wrap ได้เรียบเนียนมาก สติกเกอร์ที่ wrap เป็นสติกเกอร์ที่ใช้ wrap รถซุปเปอร์คาร์ด้วย มีไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกมองข้างมาให้ กล้อง 360 องศารอบคัน แล้วก็ยังมาพร้อมกับ blind spot เตือนจุดอับนะคะ เวลามีรถสวนมาแล้วลูกค้าต้องการเปลี่ยนเลนในมุมอับสายตา ตัวนี้ต้องบอกว่าระบบ safety ระบบรักษาความปลอดภัย ระบบเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ครบมากๆเลย จริงๆก็เป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะ มือจับพวกนี้ค่ะเป็นงาน wrap หมดเลยนะ กุญแจเป็นกุญแจ Smart Keyless Entry นะคะ ระบบก็เหมือนรุ่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นก็คือสอดมือปลดล็อกรถกดด้านนอกเพื่อทำการล็อกรถนะคะ คิ้วขอบกระจก นี่ก็เป็นงาน wrap ด้วยเช่นเดียวกันนะ พวกนี้ค่ะ เก็บโครเมียมให้หมดเลยรอบคันนะคะ ภายในของตัวขับ 2 ก็จะให้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ พร้อมระบบปรับดุลหลัง 2 ตำแหน่ง ตรงนี้ เบาะเป็นเบาะสีดำแบบนี้เลยค่ะ มี panoramic moonroof มาให้นะ ยาวถึงแถวที่ 2 เลย มีแอร์แบ็กมาให้สูงถึง 7 ลูกด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมกับกระจกมองหลัง ตัดแสงอัตโนมัตินะคะ มีช่องเสียบ USB ที่ตัวหลังกระจกมองหลังด้วย กรณีที่ลูกค้าต้องการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเพิ่มเนี่ยไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากแล้วนะ และยังมาพร้อมกับหน้าจอกลางขนาด 12 นิ้วค่ะ เป็น Sync 4A รองรับทั้งตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายด้วยมี Ford Pass Connect Ford Pass Connect ก็คือแอปพลิเคชันที่ลูกค้าโหลดเข้ากับโทรศัพท์มือถือ Connect กับตัวรถเรานะคะ สามารถเช็คตำแหน่งที่ตั้งตัวรถได้ เช็คประสิทธิภาพน้ำมันเครื่องได้ สตาร์ทรถ ดับเครื่องยนต์ ล็อกรถ ปลดล็อกรถผ่านโทรศัพท์มือถือเราได้หมดเลยนะ มี wireless charge ไร้สาย ช่องเสียบ USB Type A และ Type C มีมาให้นะคะ จับคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 speed เป็นเกียร์ก้าวกระโดดค่ะ สังเกตว่าเขาจะมีบวกลบที่หัวเกียร์นะ เวลาที่ลูกค้าต้องการใช้เกียร์ต่ำในการขึ้นเขาลงเขาสามารถกดล็อกคันนี้ให้ใช้เกียร์ต่ำแล้วเราก็ให้รถพาเราไปได้เลยนะคะ เราก็จะควบคุมแค่พวงมาลัยเบรกคันเร่งแค่นั้นเอง และถึงแม้จะเป็นขับเคลื่อน2ล้อก็ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัด โหมดปกติ โหมดถนนลื่นหรือโหมดลากพ่วง ตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ได้เบรกมือไฟฟ้าแล้วตั้งออโต้โฮได้ด้วยค่ะ ถัดมานะในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ คันนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหน่วงตามความเร็วรถ แล้วก็ยังหน่วงตามโหมดการขับขี่ที่เราเลือกที่แอนบอกไปเมื่อกี้ด้วยนะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ multifunction นะคะ ตัว Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ตัวนี้มีให้แล้วนะ เบรกให้จนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้านะคะ multifunction ควบคุมเครื่องเสียง multifunction ควบคุมหน้าปัดดิจิตอลด้านหลังพวงมาลัยขนาด 12 นิ้ว พวงมาลัยเนี่ยค่ะ สามารถปรับได้ตามสรีระด้วยนะ ระบบเป็น push start นะคะ คันนี้จะสังเกตว่าเวลาที่เราเปิดประตูรถขึ้นมาเนี่ยจะเป็นดิจิตอล 100%เลยค่ะ ไฟหน้าตั้งออโต้ได้นะ แล้วก็ยังสามารถปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วยนะคะ กรณีที่หน้าเชิดท้ายจม ปรับความสว่างของตัวหน้าปัดภายในห้องโดยสารได้ด้วยนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นๆกัน ด้านบนคันนี้เนี่ย ราวหลังคาคันนี้ก็ใช้งานรับสติกเกอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้เลยก็คันนี้จะแต่งให้ดูดุนะ ลูกค้าอยากได้ รถออกมาสไตล์ที่แบบว่า ดูเข้มดูดุนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์เป็นแนวทางการแต่งรถสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหา Next-GenEverest อยู่ และมี plan นะคะ จะใช้รถเร็วๆนี้แอนก็พามารีวิวชมเรื่อยๆ ชอบแบบคันไหนอยากแต่งแบบคันไหนส่งคลิปคันนั้นมาให้แอนได้เลยนะคะ นี่คือไฟท้าย LED Signature ไฟท้ายแบบนี้ค่ะ จะได้เฉพาะรุ่นสปอร์ตขึ้นไปเท่านั้นนะ มีอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์นะคะฝังอยู่ในโคมด้วย มีกล้องมองหลังที่ยึดติดมาพร้อมกับชุดชิ้นโลโก้ด้วยนะคะ ฝาท้ายเป็น kick sensor แล้ว มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้ทั้งหมด 4 จุดนะ หรือเราเปิดแบบนี้ก็ได้ คันนี้จะยังไม่ได้ปูพรมนะคะ ปกติแล้วกันชนเดิมก็จะคืนให้กับทางลูกค้า แบบนี้ ไปเดี๋ยวแอนพาไปชมส่วนอื่นๆนะคะ ช่วงล่างคันนี้ให้ช่วงล่างด้านหลังแบบหวัดลิงด้วยค่ะ ช่วยลดอาการยวนตัวของตัวรถเวลาลูกค้าขับรถด้วยความเร็วสูง เปลี่ยนเลนกระทันหันหรือหักหลบสิ่งกีดขวางนะคะ ก็จะทำให้ช่วงล่างยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร bi-turbo ที่ให้กำลังแรงม้าอยู่ 210 แรงม้า ให้แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรด้วย ต้องบอกว่าเหลือๆเลยนะสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะคะ แล้วก็เป็น รุ่นที่ลูกค้าให้ความนิยม ต้องบอกว่าตอนนี้ลูกค้าหันมาสนใจรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะนะคะอ้อด้านบนอีกอย่างหนึ่งติดตั้งเป็นสกู๊ปให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าติดเพิ่มนะ ชุดแต่งนะคะสกู๊ปเนี่ยลูกค้าอยากติดหรือไม่ติดก็ได้เช่นเดียวกันนะ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ วันนี้อันก็จะพามารีวิวให้ชมคร่าวๆประมาณนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ตามนะคะ สามารถทักไลน์สอบถามแอนได้เลยนะคะที่ ID Line @fordprodee อย่าลืมเติมแอดข้างหน้าด้วยจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้ หรือโทรสายตรงหาแอนได้เลยค่ะที่เบอร์ 098-539-9665 นะคะ แล้วพบกันค่ะ วันนี้แอนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย